How To ปฏิรูปการศึกษาไทย
มันมีประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับในแผนแม่บทเนี่ยภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยข้อ 12 เนี่ยที่เน้นให้เราเนี่ยมีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้เนี่ยให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 และเน้นพหุปัญญาไอ้ตรงนี้มันจะมาสอดคล้องกับการวางรากฐานการพัฒนาคนให้มีความสมบูรณ์โดยเฉพาะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในศตวรรษที่ 12 ระหว่างในปี 2560 ถึง 2564 ได้มีประเด็นหนึ่งที่พูดน่าสนใจ หลังจากที่โลกเนี่ยหรือประเทศเราเนี่ยเกิดสังคมยุคดิจิทัลเข้ามา มันเกิดวิกฤตในประเทศทันที เช่นวิกฤตค่านิยม วิกฤตของทัศนคติ วิกฤตต่อพฤติกรรมในการดำรงชีวิตหรือดำเนินชีวิตเลยของคนทุกวัยขึ้นมา วิกฤตเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น ถ้ามันสั่งสมไปเรื่อยๆทำให้คนเนี่ยจะเข้าใจผิด นึกว่าสิ่งที่มีอยู่ในดิจิตัลที่เราเผชิญอยู่นั้นเนี่ยมันเป็น knowledge หรือเป็นความรู้ เราจะเห็นเลยหลายคนพูดว่าความรู้มีมากในระบบดิจิตัลมีมากในอินเทอร์เน็ต เราแทบไม่ต้องใช้ครูยังได้เลย แต่ในขณะนี้โลกทั้งโลกรับแล้วว่าสิ่งทั้งหมดในอินเทอร์เน็ตในดิจิตัลมันเป็น Data เท่านั้น มันเป็นข้อมูลเท่านั้น